เอาอีกไหม เอาอีกไหมลูกอ่ะ เพชร เอาอีกไหมลูกอ่ะ
ผู้ใดไป
โอ้ รถอ้อย โอ้ รถอ้อย พุ่นนี่แล้ว อ้อยคันบางใหญ่พุ่น พุ่นน่ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ผู้ใดไปเฮียน
ฉันมันใส่หลายเนาะ
แล้วความแม่
มึงเนี่ย มึงเนี่ยมันยังขึ้นหมอป่ะเนี่ย
กลัว กลัว
กลัว กลัวเหรอลูก อุ้ย ใส่เยอะจังเลย ทำไมตาใส่อ้อยเยอะจังเลยตา ผู้ใดขี่รถน้ำก้นก็บ่กล้าขี่นำได้เนี่ย
บ่เดี๋ยว ความมันมีเงินต่อ
เด็กน้อยฉลาด เด็กน้อยดื้อพี่น้อง ข้อยก็หัวแต่เคยเห็นนี่ล่ะ เด็กน้อยฉลาด เด็กน้อยดื้ออีหลี ดื้อแล้วก็ฉลาดนี่ ข้อยก็ โอ้ ข้อยก็มาเห็นคู่แฝดนี่ล่ะ
เด็กน้อยบ่ดื้อบ่ฉลาด
แตนมานะ แตน มาปี้ มาปี้ <laughs> เอิ้นกูไปเล่นยังมื้อเช้า
เออ ไอครีม
ไอครีมเหรอลูก หอมไม่ใหญ่เนาะ
ที่บินบ่มาดอก มันเอาอันเสื้อไปไอ้
ไม่ใหญ่หรอกนะ ไม่หรอกนะ สิโน่คิด ขอ <laughs> เอาคนละอันลูก แบ่งกันนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว
จ้ะ
เจ้
หมากอันนั้นแม่ หมากข้อประเทศลาวแม่ เป็นคืออันหัวแหวนี่
อิหยัง
บักข้อ
ข้อ ไอ้คือเขากินแหวไหม แต่ว่าแหวมันสีดำบ่ อันนี้มันจะเป็นออกสีม่วงๆ เทาๆ เขาสิต้มเหรอ อันนี้เขาสิปานเปียกมันออก
เอาบักข้อไงก็กินนี่นะ
มันก็คือบักข้อเขา เพิ่นบักข้อ เขาสิปานเปียกดำๆ ออกกันเนาะ อันนี้เขาก็สิบีออกจากในมัน เอาก็เมี่ยงใส่ข้าว เอาเกลือใส่จักหน่อย น้ำตาลใส่จักหน่อย ลูกไผ่กวนกินดีไว้
เอาสิ
เออ
มันหวานบ่
ข้อยได้กินลองมาลองเขา เอาใส่ข้าวกับมันอยู่
แซ่บบ่
เออ แซ่บอยู่ เอาไปปอดซื้อมา มาจากของกินหมด อะไรเนี่ย
ปลาเฮา
แฮปปี้
เดี๋ยวโทรศัพท์ จับมาเดี๋ยวล่มปั๊บเลย น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน เอาใส่ซาเล้งบ่ เก็บใส่ซาเล้งอีกบ่ ไปล้างไป ไป ไป ยายพาขี่ซาเล้งขึ้นไป ไป ไปขึ้นซาเล้งเลยลูก ขึ้นไป เอาขึ้นไป ขึ้นไป เออ ขึ้นไปเลยค่ะ ค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้ขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวยายเอาน้ำใส่ก่อน เอากล่องข้าวไปด้วยลูก กล่องข้าวยายไปด้วย ไปแล้ว รองเท้ายายอยู่ไหน ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ ตับตับกันนะ อยากจะบอกว่าน้อง <laughs> หากจะดำก็ดำแต่ <laughs> สาวอีสานบ้าน